หนาวสถานลมกระโชกแรงราวกับว่าพายุเข้า วันนี้มวลอากาศเย็นกำลังแรงยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนทุกภาค ลมพัดแรงตลอดวัน ส่วน สิบเก้า ธันวาคม อากาศจะหนาวเย็นมากขึ้นอีก ภาคใต้ฝนตกหนักตั้งแต่เช้ามืด ตกทั้งวันทั้งคืน โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง ทำให้หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมและน้ำป่าไหลหลาก พายุลมแรงพัดต้นไม้ล้มทับบ้านเรือนร้านค้า หลังคาปลิวว่อน คลื่นลมแรง สี่ถึงห้า เมตร จนต้องประกาศให้เรือทุกชนิดงดออกจากฝั่งค่ะและไปเช็คสภาพอากาศกันต่อ ต่อจากนี้ ฝนจะแล้งวันไหน หนาวและลมแรงจะมีถึงเมื่อไหร่ ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆ และ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ วันนี้กรมอุตุนิยมวิท